Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตูมตามนะคะ จากช่อง ChaneeSeatan อีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันคะสบายดีกันไหม วันนี้นะคะตามก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ครีมแล้วก็พวก oil ที่ตามใช้ตั้งแต่เริ่มรู้รู้ตัวว่าท้องนะว่าตามใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ทาท้องลายแล้วก็ทาพุงเนาะเพราะว่าตอนนี้ตามก็เกือบจะเจ็ดเดือนแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆเลยเนาะตามก็เลยอยากมาบอกต่อให้กับคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะ ที่กำลังมองหาอะไรอย่างนี้เนาะคลิปนี้นะไม่มีสปอนเซอร์นะคะ คือตามใช้เองใช้จริงนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์เนาะมาดูในส่วนของ oil ก่อนนะคะ นี่ตัวนี้ใช้ดีมากเลยของ Palmer จะบอกว่าเอ่อ reference ก็คือแม่ชมนะคะ แม่ชมพู่เนาะตัวนี้ตามก็จะใช้อาบน้ำเสร็จก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ทาพุงทาทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็ที่เราใช้ประจำอยู่แล้วก็คือมี baby oil ค่ะ ตามก็ใช้ใช้ตัวนี้แล้วก็ cotton bud นะคะ ใช้ทำความสะอาดพุงทำความสะอาดสะดือตัวเองค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดหูอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะเราก็ใช้อยู่แล้ว แล้วก็สองตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ ตามก็ใช้ตั้งแต่ก่อนท้องเนาะอ้าวกล้องกล้องฉันเอียง ใช้ตั้งแต่ก่อนท้องเลย แล้วแล้วมันก็ดีจริงๆอ่ะไอ้พวกน้ำมันน้ำมันมะพร้าวค่ะ เนาะตามก็ใช้ทามือแล้วก็ทาเท้า ทาทั้งตัวเหมือนกันค่ะ เพราะตัวเองเป็นคนแบบชอบพวกน้ำมันมากเลยชอบพวก oil เพราะว่าเราอาบน้ำอาบน้ำร้อนใช่ไหมอยู่อังกฤษเมืองหนาวเนาะเราอาบน้ำร้อนแล้วมันทำให้ผิวเราแห้งเนี่ยเราก็เออตามก็ต้องหาผลิตภัณฑ์พวกน้ำมันมาใช้นะคะ นี่อยากบอกว่าใช้ดีจริงๆ แล้วตามก็ชอบที่มันแบบมีกลิ่น cocoa butter ค่ะ เหมือนขนมอ่ะ เหมือนขนมคุกกี้อ่ะ เราก็แบบเออชอบมากเลยนะ มาดูในส่วนของครีมนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เหมือนกันนะคะ Palmer Coco Butter Formula นะคะ ตัวนี้เป็น Massage Lotion Stretch Mark นะคะ ช่วยในเรื่องของเอ่อผิวแตกผิวลายนะคะ มีส่วนผสมของคอลลาเจนอิลาสติน argan oil แล้วก็ shea butter มันก็หอมมากเลยนะ แล้วก็มีแต่คนแนะนำอ่ะคุณพวกคุณแม่ที่เอ่อรอบๆแล้วก็ครีมอีกตัวนะคะ
ตัว
ก็ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเดียวกันนะคะ Coco Butter Formula ตัวนี้เป็น Firming นะคะ Firming Butter ตัวที่ทำให้ช่วยแบบ เอ่อ firm เนาะหลังจากที่ตามทา oil แล้วก็ Stretch Mark Massage Lotion แล้วก็ตามด้วยตัว Firming เนี่ยค่ะทาตั้งแต่ ตั้งแต่คอนมหน้าอกเลยค่ะ ท้องก้นหลังนะคะ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าท้องไม่แตกแต่ว่าหน้าอกแตกก็มีนะ ตามก็เลยเออป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะ เยอะไปไหมทั้งสามตัวนี้เลยนะ แล้วก็มีอีกสองตัวที่ใช้ประจำค่ะ เพราะว่าหอมมากเลยของ Body Care นะ ตัวนี้ Almond Milk อ่า Almond Milk แล้วก็ Honey นะคะ ใช้ทาแขนแล้วก็ขาเนาะหลังจากที่ตามลง oil แล้ว แล้วก็ตัวนี้ของ Sanctuary นะคะ Being by Sanctuary Spa อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันลดราคานะเหลือสามปอนด์เก้าสิบเก้า เพราะว่ากลิ่น Cocoa Butter นี่แบบชอบมากเลยค่ะ เราก็ใช้ดีมากด้วยใช้มาตั้งนานแล้วคุณแม่อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
ที่สำคัญ
แล้วก็เพื่อความชุ่มชื่นของผิวนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ